อืม ใคร ใครเนี่ย ใครเนี่ย นาริตะอานาริตะอานาริตะไอยิ้มหวานหน่อยไอยิ้มหวานหน่อยไอยิ้มหวานหน่อยหึหึหึจะเอา
นาริตา
จะเอาจะถือเองฮะอยากจิ้มอะอยากจิ้มอ๋ออยากจิ้มเองโอ้หนูอยากจิ้มอ่ะอ๋ออ่ะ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 หนูอยากจิ้ม อืม อืม
ใจนะไห้แล้วเนี่ย
รับพ่อบิ๊กมาว่าซั่นเพิ่นก็จังเพิ่นท่านี่ แบบเอานอนกับบ่นอนให้เรียบร้อย
ว้า ยอารมณ์ดีเลย
ว้าย ว้าย
อารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
ว้าย
อารมณ์ดีเหรอ
ว้าย กรี๊ดกรี๊ด
คันเขียว
ว้า
ตายแล้วลูก
มันจะมากไปไหมคะ
จ้าจนขึ้นกันนะ
สี่เดือนนะคะ
จ้าจนขึ้นกันนะจ้าจนขึ้นกันนะ
โอ้ยย่าจะละลายแล้ว
เกินไปไหมคะลูกหืม
ดีใจเหรอลูก
เกินไปไหมคะ เกินไปไหมคะ
นุชเดียวหัวเราะ
ฮะ
โอ้โหเจี๊ยบถ่ายไว้เดี๋ยวป้าหา พี่หาแม่นกก่อน
นู่นนู่นนู่น
ตาเอตาเอจ้าจนขึ้นกันนะ
ถือกัน ถือกันก็ไอ้นุช เฮ้ย
ว้า
ไปเตรียมชุดให้ก่อนนะคะ
โอ้ยฉันไปทะเลเพิ่นอีหล่าสิไปทะเลบ
มีทูพีซด้วย
ชุดใหม่
่
หนูใส่ชุดใหม่เลยเหรอ
มีทูพีซด้วยนะนะมีทูพีซด้วยนะนะ
เออ นั่นเขียวเนาะ
อีหล่ากาจนขึ้นกันนะ
นะ แสดงว่ามักหยอกหนุดด้วยเนี่ย
เมื่อนั่นอัน
ถูกก็ไอ้นุช
อันแม่เพิ่นสิเพิ่นนั่นสิอาบน้ำเนาะเอื้อยสิอาบน้ำเพิ่นเอาไว้แล้วมันใส่ค่าซีดนุ่นก็สินั่งเขียนนั่นใบประกันสังคมสิไปส่งธนาคารเฮือดหยอกมันสิเสียบัดฮ้อนกันนุ่นบ่หยอกนะมีคนหยอกมันนะ
เห็นนะไม่มีคนหยอกร้อง
กัดกันกันกันนะให้กัดอยู่อ่ะกัดอยู่อ่ะตักกัดกันกันกันนะ
เมื่อกี้เพันหยอกตุ๊กตากรีดใส่ตุ๊กตา
เขียว เฮ้ย
อ
แก้มบุ๋ม
เพิ่นสิเว้าอะไร
ืม
กำลังยิ้มทาง
เด้หัน
อยากเว้าอยากเว้าอีหล่าอยากเว้าบ่
เพิ่นอยากคุยกับคุยกับเฮา
เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่นอยากคุยอะไรได้หันเพิ่นอยากลุกขึ้นเต้น
นาริตะขากัดกันกันกันนะกัดกันกันกันนะนี่นะอีหล่าจะไปทะเลบ่วะวะ
พุ่น
เฮ้ย เฮ้ยกันแขวเด้
อ๋อต้องแบบอืมมาหน่อย
กันแขวเด้
มาหน่อย
โอ้ย
ดีใจ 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 ดีใจย่ามาเหรอลูก คิดถึงย่าเหรอคะคิดถึงย่าแก้วเหรอคะ
อืมเหม็นเหม็น
คิดถึงคุณย่า
โอ้โห
อ่ะหนูคิดถึงย่า ไม่เอาเลยจะไปอย่างเดียว
เขานินทาตัวเองอ่ะรู้จักรู้ป่ะเขานินทาเธออ่ะเธอรู้ไหม
เพราะแล้วบันเพิ่นกับว่ากินนมกับว่ากินนอนกับว่านอนบัดนี้พอเอาขึ้นรถไปล่ะกินละนมหลับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไหลละน้ำจิ้มไหลละน้ำจิ้มไหลละ น้ำจิ้มไหลละ
เหมือนรู้ว่าจะไปแล้วนะ จะไปรับพ่อ
อืม
หมาหน่อยเนี่ย
น้ำจิ้มไหลละ น้ำจิ้มไหลละ
รู้เยอะนะหมาน้อยเนี่ย
บอกอันให้ยายฟังว่าบ้านมันไปหาบอันอาพามันไปหาบอันพอมันอยู่สนามบิน โอ้อีหนูลาไปสนามบินบ่ลูกยายบอกพี่จันลาเพิ่นได้ยินนี่เด้นั่งแต่งหน้าอยู่สตูพุ่นอีลา
งงงง
อยู่หั่นแหละ
บ่แมันไห้หรอบ่ยาย
ฮัลโหล ฮัลโหล
บ่แม่นยายทวดไห้หรอบ่
เมื่อวานนี่ส่งรูปอันเพิ่นอาบน้ำเขาก็แล้วป้าเพิ่นแฮงโอ้ป้าขึ้นฮอดว่าซั่น
เอ้ยคันชายเอาแหวะแล้วแหวะแล้วเล่นหลาย
ปกติ
เล่นหลาย
ปกติย่าแก้วก็มัวแต่
อ่ะจ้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 ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อิจฉาป้าแจ๋วอยู่
บาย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 อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 ฮะฮะบาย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 อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 อ่ะบาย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 หนูจะไปไหนบาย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 ค่ะอ่ะบายบายค่ะ
เหมือนอยาก
อ่า บายบายค่ะ
เหมือนอยากจะพูดนะ
อ่าอ่ะบายบายค่ะอ่ะบายบายค่ะบายบายหนูจะไปไหนอ่ะนั่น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 อ่ะดูเล็บป้าเหรอเล็บป้าสวยไหมอ่ะดูเล็บป้าเหรออ่ะสวยอ่ะน่าสวย
อืม
อ่ะสวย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 
อ่ะสวยค่ะสวยสวย
ฮะฮะ
อ่ะสวยค่ะสวยสวย
ฮะ ฮะ
สวยมากเลยเล็บยะเล็บที่อ่ากันเปื้อนอ่ะ
เขาเต้นเองนั่นน่ะ โอ้ยเต้นดองดองอยู่ว่ามันเขียด
ไหนไหน อันนี้อันนี้ส่งให้ย่านกนะเนี่ยลูก อันนี้ส่งให้ย่านกเนี่ยลูก
เต้นว่ามันเขียดเมีย
อันนี้ใครคะน้องนาริตาฟินแลนด์
อ้า
นาริตะฟินแลนด์ นาริตะฟินแลนด์
อ้า
นาริตะฟินแลนด์
น้องน้องน้อง
ฮะ
อะนายนายนายอะนายนายนาย
นาริตะฟินแลนด์
บอกย่านกทำอะไรอยู
หนูจะไป หนูจะไปเยี่ยม่ ย่านกไหมลูก ไปหาใคร ไปหาอาโซเฟียอาซันตุ <laughs> เนี่ยหน่อยกับเป็นอา
หนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
น้องซันตุเนี่ยถ้าเจอน้องนี่สงสัย
เอา
อะเอะ
คนนี่คนนี้จะเก่งกว่านะซันตุ
รอ เออ
เขามองกล้องอะลูกใครอยู่ในกล้องอะ
นี่เพิ่นว่าอยู่
ใครอยู่ในกล้องอะ
เพิ่นว่าสั้นตัวเอายากกว่านี้ว่าซั่น
ใครอยู่ในกล้องน่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ่าฮะ
อ๋อ
ใครเอ่ยว้ายใคร
ใครคะ
อ๋อถ่ายคลิปตัวนี้
อะ ว้ายใครน่ะใครมาใครมา
น้าช้าง
ใครมา
นาริตาค่ะบอดเขียนแล้ว
เจอเจอ
เอาบอดถ่ายคลิป
ไอ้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 
นี่
สวัสดีค่ะอะไรนะ
ย่า ย่าแก้วผอมทันทีเลย
เล่นตุ๊กตากรีดแบบแห้งมันกรีดใส่ตุ๊กตาไหม
เออยายแก้วผอมทันที หนูจ๋าอะจุ๊บจุ๊บหน่อยหวานจื้อจีเพิ่นเบิ่งเจ้าของเพิ่นเบิ่งเจ้าของ
หมดแรงยัง เพิ่นเบิงเจ้าของเบิงคลิปเจ้าของเอาผู้ใดเอาคลิปหนูลงมานี่เอาเอา
ไม่เอาปิดแล้วเฮ้ยอะ
อิหยังคือเฮ็ดแนวนั้น
ฮะหุย
ผู้ใดเอาคลิปหนูลงบ่ขออนุญาต
เอ๊ะถ้าถ้ายาวๆอย่างมันส่งได้ไหมลูก
ก็ส่ง
เหรอ บอกดิคุณแม่ไม่ขออนุญาตหนู
เอามันคือมันหยุดแล้วบ่นี่
คุณแม่เอาคลิปหนูลง
นะ อะอะอะ
ดึงดึง
มันหยุดแล้วนะเนี่ย
อะดึงดึง
โอเค
เต็มบ่วัด
เต้นดองดองบ่เป็นเขียดหน่อย
ได้แล้ว ส่งเลยค่ะ ป้าส่งเลย
อืม
สี่นาทีนี่แหละนอกนั้นก็ให้แกไปพูดเสริมเอา
เต้นดองดอง เต้นดองดองอะเต้นดองดองอะเต้นดองดองเอา
เฮ้ย
เล่นหลายมันนี่สำลักได้มันนี่ขึ้นรถรับได้มันนี่เล่นข้างๆนี่
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
เห็นโทรศัพท์ตัวเองแล้วน่าสงสาร
เอ๊ะ อื้อ
ตกแตก
ดึงดึง
นาริตะ
ดึงดึง ดึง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 พอแต่ว่าอันเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะพาไปรับพ่อบิ๊กนะว่าสั่นเพิ่นก็ยิ้มมานี่บ่อยู่แล้วมีแต่สิไปท่าเดียว <laughs> ปัดขึ้นรถแล้วนั่งนิ่ง <laughs> ไปรับอยู่เทิงรถ
มามาเอาเร็ว
เอ๊ะน้องแพรวเราถ้าถ้าจะไป
ยังก็รู้เรื่องนะเนี่ย
ให้
โทรหาแม่อ่าป้าตุ๊กด้วย
ยังก็รู้เรื่องนะเนี่ย
ให้อุ้มให้คุณอาไปสนามบินช่วย
นะลูก
อ่าใช่
อุ้มให้
เอ้ยพี่ตั้ง
นาริตาค่ะเว้ยที่ไม่ข่าวกันด้วย
อุ้ยยายเจ้
แก้วหู
ยาย
เสียงมือไหนก็เสียงดังเนี่ยนี่นะ
หนูอารมณ์ดีจังลูก
ตายแล้ว
เอา
โอ๊ย
สิเสียงมาน้ำลายเจ้าของ
สำลักน้ำลายเจ้าของ
มันดีเลย
มันจะเกินไป
โอ
มันจะเกิน้ไป
ย
มันเยอะไปไหมลูกฮะ
งงมากเลยลูก
เยอะไปไหมคะ
โอ้โห
จมยังมือพ่อทุกมือนะ
มันเกินไปลูก
ว้า
หนูกรีดใส่ย่าเหรอลูก
หืม
สงสัยดีใจย่ามาหา ย่ามาหาดีใจ
ดีจังๆเลย
เอานั่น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 
เอา เอาเอา
นั่น พอเหอะ
หนู
อย่ากรีดมากเห็นไหมนั่นน่ะ
หนู หนูรับจ้างกรีดนะเร็ว
ต่อ
โอ
ต่อ
้ยผู้ใดก็ห้องเก่งเลยนี่นะ
อู้
เสียงแหลมมากเลย
ถ้าไม่มาเห็นกับตาจะไม่เชื่อค่ะ ว่านี่คือเรื่องจริง
โอ
โอ้
้
ปอด บริหารปอด
โอ้ยหนู
อีหลาสิเป็นหมอลำติคือกรีดค่ะแข็งอีหลาจะเป็นหมอลำคือ
อืม
อุ้ย
แม่บ่
น่านึกดอกว่าน่านึกดอกบ่ตาเอใช่ล่ะอยู่ไหนวะอืมอ่ากาจนกันกันนะเอ้าว้าวโอ้มันจะเอาตั้งใจเลยเนาะมันเนาะมันเนาะ
หู
พ่อเจี๊ยบใส่อะไรไปในขวดนมหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่อะไรเลย ป้าเลย
ใส่กาแฟนาริตะหรือเปล่า
เอ้ย
ดีดมากวันนี้
เออหนูดื่มกาแฟนาริตาเหรอลูกอืม
โอ้โหพลังเยอะมาก
โอ้ย
พลังเยอะมากเลยอะ
เดี๋ยวขึ้นรถเถอะ
อืม
หลับค่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยวหลับค่ะบน
หนูชอบเดิน
ไม่เขา
รถ
ทาง
ดีใจเขาจะได้ไปเที่ยวไง
ค่ะ
อาจือ
ไป
อาจือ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 อาจือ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 
นุชนุชหยอกแบบ
โอ้ย
กรี๊ดมากเลยอะ
นาริตาค่ะ
ย่าก็เหนื่อยเลย อายือยือยืออายือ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 
เมื่อกี้กับกรีดใส่ตุ๊กตา
อาจะ
ว้ายยายยายอยากจังไหนกับหัวบ่นี่
ย้ายที่บ่อยหาไม่เจอ
จ้าหนูจะไปทะเลนะคะ
หนูจะไปบางแสน หนูจะใส่ทูพีซ <laughs> หนูจะใส่เซ็กซี่
ไม่ยอมนั่ง
หนูจะใส่เซ็กซี่จะเล่นต่อ
ไม่เขาไม่ยอมนั่งเลยอะเขาจะกระโดด
นาริตะค่ะ
เขาอยากกระโดดไง
นาริตะค่ะ
นี่คือเต้นเองนะเนี่ย
หัว
นี่คือเต้นเองนะเนี่ย
จ้าจนจนจนนะไอ้จ้าจนนี่บ่
จะตั้งนะ
อืม
แต่ขั้นเขียวเลย
กาจนจนจนนะนี่นะ
อืม
น้องน้องน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนอะ
โอ้ย
อะน้อง
มือคือเห็นจังสั่นคือเห็นจังสั่น
ขั้นแขวเพิ่นขั้นแขวเพิ่น
อะน้องขั้นเขียวตุ๊กตาสั้นดึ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 นใส่
อืม เพิ่นขั้นแขวเพิ่น
อืม
พูด
น่ะ
เป็นขั้นเขียวตุ๊กตา
เฮ้ย
น้อง
โอ้
ที่ให้เตารีดบ่
เตารีด
น้อง
แม่น
นี่ใส่ระบอดบัด
มันไม่แห้งเหรอลูก
อยู่บ้านอานั่นเด้
มันมันยับนิดหน่อย
อ๋อ
ไปเอาบ้านอานั่น
กันกันกันนะ
เด็กเด็กหน่อยสี่เดือนมันเล่นตุ๊กตาบ่เป็นเด้ปกตินะ
เฮ้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวตุ๊กตาต้องเข้าหนูแล้วไหมเนี่ยฮะสี่เดือนเล่นตุ๊กตาเป็นเนี่ย
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
เออ
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
จ้า
ไม่หลงได้ยังไง ไม่หลงได้ยังไง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
หืม
สวัสดีค่ะ
มันแหลเกินเหตุแล้วละลูกหืม
แล้วย่าบอกย่าจะไม่ร้องมันใช่เหรอคะบอกเนี่ยย่าบอกย่า
โอ้
เบแล้ว
จะไม่ร้อง
เบแล้วเบแล้ว
โอ้โอ
เออมานี่มามามา
้
มันหวยแล้วนะ
เออเอออืมโหนหวยเหรอ
เฮ้ย
มันหวย
ลูก
ฮัลโหล
โหนหวยอ่ะ
อันดึงดึงดึงอันดึงดึง
สวัสดี
ลองลองให้ให้ให้นั่นสิ มา มา มาเลย มา มาเร็ว มา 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 อืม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 อะเจ๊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 อะเจ๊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 อะเจ๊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 อะเจ๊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 หนูชอบเสียงดังเหรอลูก พูดเบาๆแล้วหนูไม่ยิ้มใช่ไหม ต้องเสียงดังเหมือนป๊าป๊าใช่ไหม ใช่ไหมลูก
นมหมดก็ตื่นเลยค่ะนะอันไหนอายิ้มหวาน หนูตื่นมาหนูยิ้มหวานเลยค่ะ
ว่าจะเปิดกล้องเฉยเลย
หนู อืม
ฮัลโหลอยู่ไหน
อันหนูตื่นมาหนูยิ้มหวานเลยนะคะ
อยู่ไหน อยู่ไหน น้องชวนไปเที่ยวทะเลไปไหม ที่จริงเลย
สวัสดีจ้า
โอ้โหไม่เบานะเนี่ย หนูไม่เบาเลยนะเนี่ยอืมหนูไม่เบาเลยนะเนี่ยอืมเอออืมไอ้คิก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 ไอ้คิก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 อะติ๊กติ๊กติ๊กอะติ๊ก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 จะกินไปทำไมล่ะลูก มันเดี๋ยวมันจะอ้วก โอ้โอ้เอาแบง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 เข้าไปเอาแบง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 ก็เส้นสวยสวยแต่ยายทวดยายทวดจะอุ้มไหวเหรอเนี่ย ขนาดเรายังเมื่อยมือเลยอะหืมอะตืออะตืออะตือหนูจะมาเบ่งอื้อใส่ย่าเหรออะแน่เลย อืมอืม